สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง OWAISTBOY นะครับ ผมโอ๊ตนะครับ และนี่คือช่อง OWAISTBOY นะครับ ก็ไม่ได้อัพคลิปมาเป็นเดือนนะครับ ตั้งแต่เมษาเพราะว่าช่วงสงกรานต์ผมป่วยไปอาทิตย์หนึ่งแล้วก็พอดีงานจ็อบเข้าแบบยุ่งมากก็เลย ไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลย แล้วก็เดือนนั้นก็ไม่ได้ซื้อรองเท้าเลยด้วยจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ไหนๆกลับมาทำคลิปก็มาเล่ากันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าที่มาที่ไปของช่องผมมาทำช่องทำไม OWAISTBOY แม่งคืออะไรวะ คิดว่าเป็นการเอ่อฉลอง หนึ่งร้อย sub แล้วกันนะครับ เออขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็กด subscribe ช่องนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะ อยากได้ หนึ่งพัน sub ไวๆก็ผมชื่อโอ๊ตนะครับ ก็ปีนี้ก็ สามสิบสาม สามสิบสี่ แล้ว แล้วก็ที่มาทำ YouTube เนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เป็นคนที่เอ่อน้ำหนัก overweight แล้วกันหนัก ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เรื่อยๆ ตามอายุที่เพิ่มขึ้นนะตอนตอนนี้หนัก หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วผมก็รู้สึกว่าพอเริ่มอ้วนขึ้นอ่าเสื้อผ้าหาใส่ยากมาก กางเกงเอยเสื้อเอยอย่าง Uniqlo อย่างเงี้ย เคยใส่ สอง เอ็กซ์ แอล มันกลายเป็น สาม เอ็กซ์ แอล บางสาขาก็ไม่มี สาม เอ็กซ์ แอล ให้ลองต้องสั่งในเว็บ กางเกงอยากอยากอย่างแบบอยากใส่ Dickies อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีไซส์อาจจะต้องไปหามือสองที่เป็นไซส์ฝรั่งหรือแบบต่างๆนู่นนี่นั่นแล้วผมก็รู้สึกว่าเวลาผม search หาข้อมูลเนี่ยเกี่ยวกับเสื้อผ้าหรือคอนเทนต์ของชาว over overweight เนี่ยครับมันไม่ค่อยมีก็เลยเป็นความอึดอัดส่วนตัวกับเป็นช่วงที่ว่างๆอยู่ด้วยก็เลยเออไหนๆก็ไหนๆก็ลองมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับชาว overweight ดูเลยแล้วกันอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าไอ้ชื่อ OWAISTBOY เนี่ยมันเมื่อหลายปีที่แล้วสี่สามสี่ห้าปีที่แล้วผมเคยเปิดร้านออนไลน์เล็กๆขายกางเกงมือสองนะครับ ชื่อ OWAISTBOY นี่แหละ แต่ปิด ไอ จี ปิดนู่นนี่นั่นไปแล้วก็เลย ยังคิดถึงชื่อนี้อยู่เพราะว่ารู้สึกว่ามันมันตลกดี ก็คือ O มันก็คือตัว O ครับ ที่ใช้แทนชาวชาว overweight แบบ แอล โอ อย่างเงี้ยตัวกลมอย่างเงี้ย waist ก็ เอว เนาะก็เลยเอามารวมกันเป็น OWAISTBOY มันก็ดูแบบอ่าจำง่ายแล้วก็ดูสนุกสนานดู fashion ดีด้วยอะไรเงี้ยครับ ดูแก๊งๆดีครับครับ นั่นแหละผมก็เลยมาทำช่อง YouTube ชื่อ OWAISTBOY ที่พยายามจะนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับชาว overweight fashion สุขภาพ ไลฟ์สไตล์ต่างๆ เกี่ยวกับชาว overweight หรือประสบการณ์การใช้ชีวิต overweight ของผมเนี่ยเออถ้ามันมีประโยชน์ก็อยากจะมาเล่าให้ฟัง มันก็เลยเริ่มด้วยการที่ รีวิว sneakers ที่ผมใส่อยู่ตลอดมาเพราะว่าพอมันเริ่มอ้วนขึ้นนะครับรองเท้าที่เราเคยใส่ได้ ใส่ได้ดีนะ มันก็ใส่ไม่สบายเพราะว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้น แล้วก็เมื่อก่อนอ่ะผมเป็นคนชอบใส่ Converse มากทุกวันนี้ผมก็ใส่ Converse ไม่ได้แล้วเพราะน้ำหนักตัวมันเยอะแล้วแบบ Converse พื้นมันเป็นยางแน่นๆแข็งๆที่แบบมันจะกึ่งนุ่มกึ่งยืดแปลกๆอะครับ มันก็เลยใส่ไม่สบายผมก็เลยมา เสาะหาว่ารองเท้าอะไรที่มันแบบใส่สบายสำหรับชาว overweight บ้างก็เลยเกิดคอนเทนต์อย่างที่ทุกคนได้เห็นมานะครับแล้วก็ ถ้าส่วนตัวจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผม ก็ทำงานประจำนู่นนี่นั่นเป็นกราฟิก art di ค่ายเพลงต่างๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะถนัด ทำเกี่ยวกับอ่า music แล้วก็ช่วงโควิดก็ ออกจากงานมาเป็นฟรีแลนซ์นะครับแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์มาถึงทุกวันนี้แล้วก็ เปิดร้านสักควบคู่ไปด้วย แล้วก็ยังทำมาถึงทุกวันนี้ครับแล้วก็ YouTube เนี่ยก็เหมือนเป็นงานอดิเรกแล้วก็ งานอดิเรกของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือเล่นดนตรีผมก็มีวงดนตรีอินดี้ของผมแบบ มีเล่นในไทยบ้างเมืองนอกบ้างก็ประปรายครับเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจได้ประมาณนึงแล้วก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมาอัปเดตกัน ว่า ที่มาที่ไปของช่องเป็นยังไงผมมาทำทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ ในอนาคตก็หวังว่าไอ้ OWAISTBOY มันจะเติบโตของมันแบบออร์แกนิกไปเรื่อยๆผมก็จะพยายาม หาคอนเทนต์ ที่มันมีประโยชน์กับทุกคนแล้วก็ที่ผมเข้าใจมันจริงๆมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือไอ้ OWAISTBOY เนี่ยเมื่อก่อนมันเคยเป็น แบรนด์กางเกงมือสองเนาะในอนาคตผมก็วางแผนว่าอาจจะทำเสื้อผ้าสำหรับชาวแบบ overweight oversize อะฮะก็กำลัง on process อยู่ทุกอย่างก็วันนี้ก็มาเล่าเล่าให้ฟังนะก็ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตั้งหนึ่งร้อยสามสิบ Subscribe ตอนนี้นะครับขอบคุณจริงๆครับก็ ฝากติดตามแล้วก็ คอมเมนต์ด้วยก็ได้นะครับว่าบางคลิปผมรีวิวรองเท้าไปแล้วผมรู้สึกอย่างนี้คุณรู้สึกแบบนี้ก็มาแชร์กันได้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปจะได้ เข้ามาอ่านรีวิวกันจะได้เห็นประสบการณ์ในหลากหลายมุมจากทุกคนเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ถ้าผมรู้ หรือเข้าใจมันจริงผมก็จะมาทำคลิปเล่าให้ฟังนะครับก็ วันนี้สั้นๆประมาณนี้มาอัปเดตชีวิตแล้วก็มาขอบคุณทุกคนที่ ติดตามดูแล้วก็ Subscribe กันมาได้ตั้งหนึ่งร้อยกว่าขนาดนี้ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเป็นรองเท้าอีกเหมือนเดิมแต่จะเป็นรองเท้าอะไรก็ฝากติดตามด้วยอาทิตย์นี้ก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับนึกไปพูดไปไม่ค่อยได้ถ่ายนานแปลกเหมือนกันแฮะ สวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยบ๊ายบาย